สำหรับวันที่15ถึงมีรายการอีหยังเลยอีพอเฮ็ดต้นเรื่องเฮ็ดไปจักต้น เฮ็ดไป19ต้นกันหยังวะ
เฮ็ดไป19ต้นแม่นบ่ปู่
ต้นเงิน19แล้วลูกเด้อเฮ็ดไป19ต้น
ครับ
เฮ็ดไป สักการะบูชากราบไหว้สถานที่ คือวัดปู่เธอทองเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
กำลังสร้างศาลาเช้า15ต้น ท้าวเวสสุวรรณรูปประทานโชคลาภ เสร็จสิ้นสมบูรณ์แต่ยังไม่สมบูรณ์ครับ
อืม
ยังไม่สมบูรณ์ครับยังเหลือด้านล่างเนาะลูกเนาะ
ครับเดี๋ยวด้านล่างปู่
ก็ช่างแมวอะไรคือว่าเคยยืนเพ้อเวอร์อยู่
ครับ
ความสูงวัดเบิ่งไปเถอะ
ก็เอาตามปู่แหล้วปู่
หายพ่อไปวัดไห้บ่
ครับให้ปู่ไว้วัดนะครับ
เขามีวัดบ่แม่นข้างเคยกับวัดบ่แม่นเนาะ
สร้างเสยกับวัดบ่แม่นปู่
ยิ้มกับวัดบ่แม่นจุดธูปกับบ่ได้
จุดธูปก็บ่ได้ปู่
จุดธูปเลยบ่มีจักกับจุ่มว่า คือรักคือรักคือว่าเนาะ
<laughs> ครับ
เอาก็คือพอถือคือเบิ่งได้จักคือแล้ว
ครับปู่
ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งคืบจากขามา เนาะ
ครับ
จากฝ่าเท้ามาหนึ่งคืบสองคืบ สามคืบสี่ห้า ห้าคืบ หาได้ห้าคืบ
ห้าคืบ
ห้าคืบ ห้าคืบ
หาเครื่อง
แล้วเฮ็ดจังไดพอหาแล้วเฮ็ดจังไดพอ หาแล้วยื่นออกไปอีกได้พอยื่นออกไปได้ห้า ยื่นออกไปจักเส้นได้ห้าคืบ เอาจักคือยื่นออกไปจักเส้นมันจักว่า
บ่รู้จักครับปู่
เก้าถึง
9เซน
9 เซน
เก้าถึงเนาะ ถูกต้องบ่
ถูกต้องครับปู่
ห้าคืบเก้าถึง ห้าคืบเก้าถึง มา ท้าวเวสสุวรรณวัน พระวังทวารทวาร ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณ อ๋อจะมาเปลี่ยนชื่ออะไรอีพอว่าค่ะ
อย่า
ท้าวเวสสุวรรณบ่มันท้าวเวสสุวรรณนะ
อย่าได้ยิ้มญาติเว้าเด้อปู่
ว่าการยืมงานเป่าเนาะ ถือว่าอีหยังเนาะหาคืบเก้าเทิง ห้าเก้าเนาะ
ครับผม
ความสูงหาเมตรเก้าสิบ
5 เมตร 90
หาเมตรเก้าสิบ เหมือนเดิม
จ้าปู่
วัดบ่ผิดพลาด พอวัดให้เราไม่ผิดพลาดนะลูกนะ
ครับผม
ได้หามือเก้าสิบดื่ม
ครับผม
มาเขียนไว้ เพราะว่า ทางเธอกะบ่ถือเลยทางเธอ
ครับผม
พอกะถือนะ งามเนาะเขียวงงง
โอ้ ปู่กา
ว่าผู้รอกระดอกกระเบีย
ปู่กาถืกกันบ่ครับนี่
โอ้พอกะกะถือแล้วมั้ง พอไปยืมเรื่องแล้วพอนี่เราเป็นคนช่างนะ
ครับ
ทางความสูงความงามเท่าไร เทจังไรคือจังงานจ้าคือจังไรคือสวยงามมาลูกเนาะ
ครับปู่
ได้5 เมตร 9ถึงมาลูกนะ ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านนะ5 เมตร 95.9 ชุด
5.9
5.9 ชุด พอไม่จุดอะค่ะไม่จุดเลยนะคะว่า5 เมตร 9ถึงแม่ว่า
ครับผม
มันก็ต้องมีจุดที่ลูก5.90เข้าใจเข้าใจโอเค เพราะฉะนั้น ลูกร้านได้ช่วยกันคือช่วยกันสั่งเลยเนาะลูกเนาะ พร้อมกับช้าว่าหอระฆังประตูโค้ง บาทหนึ่งข่าวเวอร์ทุกวันกำลังถือเชื้อถึงพร้อมกับองค์ปู่พญานาคเนาะลูกเนาะปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราช ลูกร้านไปร่ำสักการะบูชาณสถานที่ แห่งเมือง รับแรงเนาะ
โอ้
บาทนี้ให้เป็นแดงนี่ละมึง ให้ลูกร้านได้ไปกราบไปไหว้แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ได้ไปกราบไปไหว้สักการะบูชา ได้ดูตัวอย่างเนาะแบบเบื้องตัวอย่าง การคือการถามไม่หนังอีนั่นก่อน
จ้ะปู FC จ้ะปู
อันนี้คือ FC คือว่านางหน่อยว่ะ นางหน่อยนามตระกูลชาพักดี คือบอกว่าชามันกินดี ชากินดีนะกินแล้วบ่ง่วงไม่ก็ตาหวาน อีนางหน่อยชากินดี เนาะ
จ้ะปู
ร่วมถวายอีพอ2,000 บาท ร่วมเฮ็ดร่วมถังแล้วพอเด้อคุณนำบอกโกชาราถังอีหยังผู้ขาดแต่คือน้ำอีพอคือเก่า เป็นบุญบารมีของเฮาแล้วลูกเด้อเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ เกิดอยู่กับเฮานั่นน่ะลูก ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้เด้อลูกเด้อขอให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้ออายุวันนะสุขภาระขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมา พังมาแตกมาเงาเงาแล้วลูกเด้อ
สาธุปู่
จำไว้จำไว้วันที่15ค่อยว่ากัน
จ้ะ จ้ะปู
ค่อยว่ากันอันนี้ของผู้ใด
ของคุณลำไพกับ อังสุมาลีจ้ะ
อันนี้นางรำไพกับนางอะไร
อังสุมาลีจ้ะปู
อังสุมารินบ่
จ้ะ
โอ้ อังสุมารินคือ
<chuckles>
คุณน้องป่ะ
จ้ะมาประจำจ้ะปูฝากประจำ
อังสุมาริน
จ้ะกับผลบุรี
แต่ถ้าปางก่อน
โกโบริ
กับอีหยังโกมาละ
โกโบริครับ
โกมาลิ มาขัดมาไงเนาะ ชื่อไปทั่วชื่อทั่วเลย ของอีนางอังสุมารินว่ะ
ค่ะ
ขอหามือโฉกมือหลักมือโฉกมือหมานแล้วลูกเด้อขอเข็นเบิ่งห่าง ให้พัดให้พายออกไปมือแต่ซึ่งดื้อๆเข้ามาในชีวิต ขอให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระเฮงๆแล้วก็รวยๆไปด้วยกันเนาะ
จ้า
ครับปู่
สาธุ
พอรับให้เราได้ลูกเด้อ
ค่ะ FC อยู่ของเสียเอกค่ะปู
อันนี้เอฟคือโอ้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 แขนหักนะเนาะ เอฟคือฝากว่าหมูป้า มาคือกลุ่มจากปตบาทมือเถอะ ร่ายคือร่ายเสียงอ่านมันก็ต้องบ่คอยหือหู
จ้า
นางสุวิมล นางรัตดา มีหลายนางเนาะนางสุวรรณี
จ้า
แต่ว่าอีนางเขียวก็เฮ็ดบุญของเขาจักคืออะไร มันจะโทษมายืมเงิน มันคือได้มองจังไรคือแล้วให้ถามไปเขาจะมีกำลังติดสายอยู่เรื่อง
จ้า
พอยังบ่ว่างติดไว้ก็ จะมาโทรรบกวนอวยพรให้ลูกให้ร้านก็ เอาให้ลูกร้านมือโฉกมือหลักมือโฉกมือหมานนะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนรำรำรวยขอให้ถูกหวยวันที่16ทุกคนนะลูกนะรวมเทรวมฉากกันไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อตลอดปลอดภัย
สาธุปู่
สาธุสาธุ
บ้ารำคาญอึ้งนั่งเขือของเลย
อ้าว
ได้จากไปน้ำเขาหลายใบนั่นก็ได้ อีนั่งเขียวเดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวพอบอกธุระก่อน ต้องใช้ถือโชคมายืมกันอีกแล้ว ห้ามว่างงานเลยตัวคือได้คุยกับกัน พอถือเฮ็ดนั้นก็บ่ได้คือโทษกวนเมื่อมือ บ่เฮ็ดบ่ถางหยังบ่มือเป็นจังไดคือโทษดูกระดอกกระเดือ เอารับจักบาทก่อน
ฝนตก รับปู่รับ
เฮ็ดหน้าปัดมันหกมันเหี้ย จักมันนำร้ายผู้ใดแบบโดดใครก็บ่เฮ็ดได้อีนั่งหนักหน่อย เลขก็บ่เห็นมึงดูจักมันอีหยังติด ว่ามันนำกาแฟอีนั่งหลายอยู่กับไทยว่าเนาะมาคือได้เถอะเนาะว่าเบิ่งเชื่อก่อน มันสิกบบ่ถูกแล้ว
เอาแว่นขยายค่ะปู
แม่นอีหลีหาตัวช่วยก็เด้อ นี่แว่นเห็นแล้วบาด มันได้พวกใดคือซื้อเครื่องใหม่ให้ก็คือเด้อโทรศัพท์ โอ้เครื่องนี่หน้าปัดแตกตัว อีนั่งนั่งมาให้ความสะอาดใช้โทรศัพท์พอแตกว่ะ
ปูมันผิดทางเหรอปู
โอ้หนามันแตกโอ้แม่นอีหลีมันผิดโอ้มันบ่แม่นนี่ทาง
หน้าจอโทรศัพท์มันผิดทางบ่ปู
บ่ผิดบ่ผิดมันแตกแล้วเนี่ย มันถือว่าบาดหูพอบ่เนาะ ก็ถือได้คอยโทษ โอ้เฮ็ดจังไหนเนาะบาดมือแล้วเนาะโทรศัพท์ก็ห่างเนาะ จักเฮ็ดจังไหนนั่งหนักหนักไปเฮ็ดอิหยังตกใจ
เปิดลำโพงเหรอปู่
มาคือร่างเนาะ
มีสัญญาณเน็ตบ่ล่ะปู่
ยับบาดมือพอแล้วฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเครื่องใหม่มาเลย
โอเค
FC ซื้อให้
เครื่องมันแตกเลย เอามือเขียงแล้วเด้อถือมา
ดังตุ๊ดๆบ่ปู่
เออแนวโทษอันนี้จ้ะ น่ารักเธอ ว่างหันพระโทษกวนดื้อดื้อบาดื้อมืดว่ะ เออเฮ็ดหยังอยู่ งานน้องลูกว่าทำว่ะ เอาไปงั้นคือเขาอยู่โรงเรียนโอ้ยวันเสาร์มึง เป็นจังไหนก็โทรมาหยังวะ บ่ไม่ขึ้น
เอาไม่ขึ้น
งานอีกแล้วบ่ ที่ยืมผู้ร้าย บ่จะมายืมพ่อบ่แม่นบ่แม่นแม่เช่า
อืม
ยืมพ่อบ่ได้ ยืมไอ้นั่งแตงโม
อื
โอ้
ม
ไอ้นั่งแตงโมกับบ่มือคือกัน โอ้พอจะออกรับเขาหลายว่าทาง
<laughs>
เขามือรู้ดอกเห็นท้องเห็นหยองไทยว่าทางว่า เอามือก็เป็นงานท้องมันก็บ่ถึงในท้องเขาบอกเสียเอง เขาก็มือใช้ประดับประดาไว้ก็จะคือเป็นก็ไปอิจฉาเขาเขาใช้ท้อง เออก็ย้อนปากก็คือละมันบ่มีใครรู้ ก็จะคือไปตื้อเขาเฮือหนัง จักว่าเห็นเขาใช้ช่องว่าใช้เครื่องดื่มว่าแต่ยังว่าบ่มีเงิน เออใช้กับเรื่องของทองว่าเงินมันต่างหากเออ เขาก็ขายทองไปให้ยืมเงินเขาก็ได้ เขาบ่มีเงินสดว่าท่าน ว่าแค่เองมีเงินสดว่า
มีบ่เนาะปู่
งานเห็นว่ามีแต่ทองคืออ้างคนคือว่าแต่เงินสดบ่มีพ่อบาท มันคือได้เนาะ
มีอยู่ปู่
เออเอามาเบิ่ง คือแก้เขามือใดล่ะ
จ้ะปู่
ใช้มาเบิ่งเออเอาก็คือ บักเทื่อเอกให้ยืม
ครับ
คือแทนเขาก่อน ยืมด่วนยืมแล้วเนี่ยโอนไปอย่างนี้บ่
อืม
ให้ดอกน้ำบาทเอาดอกจักบาท
อืม
ให้จักบาทยืมด่วนนะ มันแพงนี่ร้อยละเท่า
ร้อยเศร้า
ร้อยละเท่าคุณนะ เอาจังคือเอาจังคือเออเอาคือให้เข้าได้เอา มือเด้อ ให้มันขั้น2 ทุ่มครึ่งเด้อบ่ได้บ่ได้ เออเงินเขาสิเก็บเขารอกเขาสตอกเขา บ่ได้นะ ให้แปดทิพดอกนั่นนะ
อืม
โอเค ได้เลยโอเค ไปซื้อกับไปซื้อมาบอกเชื่ออื่นเนาะ
ครับปู่
เอาไปให้เขาอื่นเดี๋ยวพอเบิ่งมือใบไปเนาะว่ะ เอาวางขายเขาถือโอนแบบนี้แหละ แต่ว่าเราเริ่มโอนมาบัญชีเก่าโอ้เขาบอกเชื่อเองนะ
อืม
โอ้เลขท้ายเขาบอกเชื่ออีกตัวไหน
330ปู่
บ่แม่นบ่แม่น
มีเบอร์แล้ว
บ่แม่น เบอร์ที่ท้ายมันเกิดศูนย์นั่นบ่
อืม
เออแม่แม่เออเขาจำได้จะถ่ายเกิดศูนย์เด้อ เออเดี๋ยวพอถือให้ว่าแค่อีกโอนไปให้เดี๋ยวนี้เด้อโอเคโอเคเอาว่างว่างแบบถึงเมื่อแล้วเหลือคือเดียว โทรศัพท์พอก็แตกด้วย มันแตกคือบาดหูแล้วเราโดนแล้วแสบหูเขาแล้ว อ๋อหนักมั้งน้ำอีร่างเขียว
นั่นล่ะเบอร์
เอาว่าเครืออีกให้ยืมสักบาท 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 4 เอาโอนไปเขาด่วน โอนไปด่วนหมกกักว่ามือแรกเขาจังถือใจดอก
จ้าปู่
ไปถือ
80
โอนไป
ไปถือ
โอนไปด่วน
โอนไปด่วน
092
โอนไปด่วนนะลูกนะ
ครับ
มันถือว่าท่านมาค่ะ มันถือว่าท่านตลาดเลย ป้าโอนไป เขาจำเป็นเนาะ ให้อีร่างเขียวให้มันเร็วมันทั่ว
โอนไป 70 ดอก 80
เขาจ่ายอยู่เลยมาจังไรเขาเข้าใจอยู่เลยบ่จ่ายบ่ได้ ขั้นตุกติดเด้อพอบ่ให้ยืม พอบ่ให้ยืมพอบ่เป็นหน้าหนาให้นะเนาะ ได้แล้วแม่บ่ กำลังโกงกู้ชูกู้ชูอยู่พอเดี๋ยวนี้ดังบ่ทันมาค่ะ ไปงั้นถือบ่ทันของทุ่มครึ่งคุณน่ะเนาะ เขาคือเอามาให้หรือเปล่า ได้รู้ได้ลูกได้รู้ เออช้างรักบ้านคือ16ส่วนต่อมอไก่เลือท้องช้างมือมันเรา
จ้า
เออจะขึ้นกับขางลูกร้านมารวมผมมาอีพอเครื่องห้องน้ำห้องในเออแม่คู่ผ้าคือนั่งก็คือคือกันนะแบบว่าขางเอารวมขางกันไป เออก็คือมือร่างบ้านให้ลูกร้านลูกบอก ผู้ใดคือผู้ใดขางก็ได้พ่อหูจักมดนั่นน่ะ รถใจรอบ้านคือ16คุณว่าจังเอาควรเด็กควรเบื่อพอบ่ท่านปอย รอวันที่16นะลูกเด้อ
จ้าปู่
วันที่16จังเอาอ่ะชุ่มเบาว่ามันเด็กหรือบ่ ค่าเครื่องบิน กับยืมเงินกัน บ่มีเรียกกักมือเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
นั่นแหละคือพิจารณาคือถึงได้กินน้ำมะพร้าว
ถุงผ้าก็รอ16กับปู่
เออรอ16ล่ะลูกรอ16เด้อ
ค่ะ
จังเอาแล้วเปล่าเอาแล้วเปล่าแต่งห้อง ใจเย็นๆมันยังไม่ถึงคิวนะ
โอ้
วันที่16จังถึงหอดคิวร้ายลูก
จ้ะ
คือนั่งทุ่งผารอสะก่อนเด้อวันที่16เด้อ
จ้ะ
จังถือถึงคิวกับของจังถือเบิกได้เข้าใจว่าลูก
ค่ะ
พ่อใหายรางวัลอีนั่งกองกอน ค่าแกบอกผามาให้พ่อ
จ้าปู่
คุณจักบ่คือให้จักบาท
จักบาท
ติ๊บคือถือติ๊บคือถือ19 บาท
จ้าปู่
19 บาท
ให้ติ๊บคือถืออีนั่งกองกอนค่าแกบอกผามา19 บาทแล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
จงพินิจพิจารณาดูนะลูกนะ ให้ลูกร้านมือโฉกมือหลักมือโฉกมือไม้ทุกผู้ทุกคนรำรำรวยๆแล้วลูกเด้อหางมือหรือใหญ่ทุกผู้ทุกคน
ปู่จ้า
อันไหนอีก
ของลูกจ้าครับของเจ๊เอกปู่
เออเขาบักเสียอีกว่ะ
กับลูก
อีนางวิไรวันกองกอดกับนายเอกชัยพวงหูงาน
ใครยังหูอยู่
เออพวงหูงานของครอบครัว เป็นน้ำมันคือง่ายโอ้ง่ายเนาะเพราะถ้ามันเถ่าแล้วเนาะ
ครับปู่
เออ ถามว่าพอมือนี่เออขันคารวะ ขอต่อโชคถึงข้าตาวาธนะขอต่อเงินต่อข้ามมันมาบอก
จ้าปู่
ให้ได้โชคได้ราบมา ขอให้บักเสียเอกอีนั่งกองกอน ผ้าคนโชคผ้าคนหมานเด้อ
สาธุ
ให้ได้โชคให้ได้ราบมือแรกให้ได้กินราบให้ได้กินก้อยหรือ ก้อยหรือกับมือได้มือบ่เป็นวันผ่านะ
จ้าปู่
มือนี่ เนาะ บ่มันก่อนมันผ่าหลังมันผ่ามือกินก้อยหรือได้ เอาเจ้าคือปักเทืออื่น
ครับปู่
พอถือให้รางวัล ไปซื้อเนื้อมาก้อยหรือเขาเพิ่นเนาะ
ครับ
จ้า
รู้นะเท่าไหร่ของจากว่างามหรือเขาขายถูกแล้ว
อืม
พ่อเป็นเงินเขาบอกกันว่า โลละเท่าไหร่ของจากว่าเงินกองคอ
เท่าไหร่จ้า
280
280
โลละ280ติปู่
280คือกูได้ยิน
เอาเต็มโลเลยติปู่
บ่แพงเลยเอาเต็มเต็มมาเลย
ครับผม
เออก็หรือลืมถึงน้ำพอปะ
กินแล้วปู่
เพียขมขม
เพียขม
บีขมขมบอกคนนี้คนนี้คนนี้กลับก็เขาทา
ครับปู่
ก็หรือ
อืม
เอาเพียหัวพุ่งใช้น้ำก็คือ
280 280
เออแล้วนี่บ่ละเว้าน่ะนะ
เอาเพียใส่น้ำหัวพุ่ง
บอกเอาเพียหัวพุ่งใส่น้ำ
เดี๋ยวผมจะนะ
ครับปู่
เฮ็ดก้อยหวานเฮ็ดชกเล็กหวานชดกลิ่นชิ้นเหนียวเหนียวหวาน
ครับปู่
โอ้เขาคั่วหอมหอมคักนะ เขาอึ่งก้อยเถอะนึ่งเขาหอนๆได้ยืม
ครับปู่
เขาเย็นบ่กินแล้วบ่แข็ง กินเขาหอนๆก้อยหรือป่าโถเขาทาฮักบักพริกหน่วยแค่ก๊อก
อืม
แค่ปังนะ เราละ280คือ
ครับปู่
280ก็ว่ามันน้ำลายแตกเนาะ
<chuckles>
ก็จะแค่รู้นะ280แค่นั้นก็ดึกแล้วลูกเด้ออย่าลืมอย่าลืม
ครับ ครับปู่
ไปจัดไว้บอกคือจัด เนาะ
ครับผม
จัดถึงก็ดึกเนาะ
ครับครับปู่
ครับ
อ่ะ ให้ลูกร้านมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนรำรำรวยๆแล้วลูกเด้อลูกดึกมือแห้ง
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุสาธุ
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แอดยิมย่ำตอนค่ำๆแลงๆมื้อนี้ครับ FC ที่รอคอยตัวเลขเด็ดๆของปู่ตาของปู่ชีปะขาวเฮาครับ นางทุ่งผาเพิ่นก็ได้นำเครื่องบายศรีครับเครื่องบายศรีครับเพิ่นก็มี FC ครับที่โทรสั่งเนาะครับเนาะครับโทรสั่งเพิ่นจะ ประสบความสำเร็จแล้วครับเพิ่นก็เลยสั่งเครื่องบายศรี จากลูกสาวคุณยายบายศรีครับก็เพิ่นก็ได้มานำถวายครับปู่ นางทุ่งผาเพิ่นก็อยากมาขอโชคขอหมานขอโค้งสุดท้ายจากปู่ครับแต่ว่าปู่บอกว่าวันที่16ค่อยฮอดมื้อเบิกบุญครับนางทุ่งผาเพิ่นก็ รอวันที่16ครับแต่ว่า FC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะมื้อนี้เอาของ ค่าอาหารต่างประเทศมื้อนี้ก่อน ระวังเด้อหยัง ครับค่าอาหารต่างประเทศมื้อนี้ก่อนครับช่วง ค่ำๆแลงๆเนาะครับเนาะหรือว่ารอบดึกๆช่วงดาวโจรดาวหยังล่ะครับหรือว่าสปป.ลาวมื้อแลงครับ FC ที่รอคอยครับต่างประเทศมื้อนี้ครับการนางเขียวโทรหาปู่คือเก่าล่ะครับนางเขียวกับฟ้าลงฝนตกแล้วก็บ่มีทุนมีฮ้อนเนาะครับเนาะบ่มีทุนมีฮ้อน ครับบ่มีทุนมีฮ้อนครับจะลงทุนซื้อของไปขายครับก็เลยโทรมาหาปู่ตาเฮาครับขอบุญบารมีนำปู่ตาขอเพิ่งบารมีถามนำนางแตงโมครับแตงโมก็ว่าบ่มีครับเพราะว่าครับ ครับผมก็เลยนำเสี่ยเอกเอานำเสี่ยเอกคือเก่าครับปู่ก็เลยบอกเสี่ยเอกเอาเงินออกมาดึง เงินออกมานะครับเนาะเลขท้ายเงินครับเลขท้ายธนบัตรก็3092เด้อครับเด้อครับเลขเงินที่ให้นางเขียวครับสำหรับตัวเลขมื้อนี้เนาะครับเนาะครับตัวเลขมื้อนี้ก็80 70แล้วก็เลขท้ายเงิน ครับแล้วก็ ปู่ว่าอยากก้อยเด็กก้อยเด็กก็สิแม่นดาวโจรนั่นบ่เขียนแตงโม ครับก้อยเด็กว่าซั่นว่าปู่ส่วนแอดยิ้มไปกินก้อยเด็กครับ280เนื้อโลนึง
ก็บ่ได้ระบุเนาะค่ะก็ระบุว่ารอบค่ำๆเดึกๆเนาะ
ครับผม ครับผม
พี่น้อง FC เฮาพิจารณาเอาค่ะมารอบใดก็ให้พี่น้อง FC เฮาจังจัดเอาเนาะค่ะ
ครับรอบก้อยเด็กครับได้ยินแต่ปู่บอกว่าก้อยเด็กครับพี่น้องครับกับฟังดีๆพิจารณาคักๆครับแต่ปู่ก็ส่วนแอดยิ้มยิ้มกินก้อยเด็กน้ำพอบ่ยิ้มก็บอกว่ากินครับ280เนื้อกิโลหนึงนะครับเด้อครับปู่ส่วนเฮ็ดกินก้อยเด็กครับสำหรับปู่ให้ติปนางวันหรือว่านางกองก้อยติปพิเศษครับผมติปพิเศษนะครับเด้อ
80
ครับติปพิเศษคือนางกองกอยแก่บักพร้าวมาให้ปู่เนาะครับเนาะแก่บักพร้าวมาจากตลาดพุ่นละครับครับนำบักพร้าวมา2ถุงครับบักกะเลยให้ติปนางวัน19 บาทอ้าวให้ภาพหมู่หังหมู่มีว่าซั่นว่าครับให้ได้โชคได้หมานปู่ให้พรนะครับเด้อครับก็อย่าลืม80 70 30 92ครับแล้วก็280เนาะครับเนาะแล้วก็19ครับพี่น้อง ครับเป็น ตัวเลขเด็ดๆปู่ให้ต่างประเทศมื้อนี้ FC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อมื้อแลงนี้จัดด่วนครับพี่น้องปู่บอกว่าจัดด่วนเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับฮานอยปู่บอกตั้งแต่เมื่อ ถ่ายคลิปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเนาะปู่บอกว่ารูดเป่า เป่าก็อย่าลืมนะครับเด้อรูดเป่ากันนะครับอย่าลืมรูดเป่าครับผมมื้อนี้ว่าปู่ว่ามื้อนี้ อย่าลืมรูดเป่าครับผมและกาแอดยิมครับนำปัจจัยที่ FC ครับเพิ่นส่งมาทางช่องแอดยิมนะครับเนาะเพิ่นประสบความสำเร็จครับอยู่ต่างประเทศครับเพิ่นตั้งจิตอธิษฐานครับขอโชคขอพรจากปู่คือเพิ่นนะครับเนาะเพิ่น ครบแท็กครับผมเพิ่นครบแท็กแล้ว นายจ้างก็ให้กลับบ้านครับเพิ่นบ่คันได้อยากกลับครับเพราะเพิ่นก็อยากหาเงินหาคำต่อเพิ่นเลยก็ตั้งจิตอธิษฐานหาปู่ตาปู่ชีปะขาวให้ดลบันดาลให้นายจ้าง ต่องานหรือว่าต่อวีซ่าให้เพิ่นครับต่องานครับเพิ่นก็ประสบความสำเร็จเพิ่นเลยส่งปัจจัยมาทางช่องแอดยิมให้แอดยิมถวายให้แล้วก็พร้อมพวงมาลัยเก้าพวงครับแอดยิมก็ได้ ทำหน้าที่ให้สำเร็จแล้วครับเด้อครับปู่ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆปู่ก็ให้ค่าเครื่องบิน FC ท่านนี้เนาะครับเนาะค่าเครื่องบินครับผม1525นะครับเด้อ1525กับปู่ได้ดึงธนบัตรกับเกวันหรือว่าเงินครับกะเงินกะแบ่งบักไงครับตับบักไงเนาะครับเนาะปู่ก็มาเรียกเอาก็ได้1525คือค่าเครื่องบิน
ว่าไปกลับเนาะค่ะ
ไปกลับได้เด้อพี่น้องเด้อ FC ก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลสำหรับนางถุงผ้าครับ เอาเครื่องบายศรีมาครับก็ต้องเติมน้ำมันครับปู่ก็เลยเติมน้ำมันให้นางถุงผ้าครับว่าขี่รถบ่ได้ไปไกลดอกน้ำมันคือสิบ่เบิดหลายดอกปู่ก็เลยให้เติมน้ำมัน10 บาท ให้นั่งทุ่งผาเติมน้ำมัน10 บาทด้วยครับเด้อ ครับผม
บาทมื้อแรงบ่ค่ะ
ครับมือแรงครับมือนี้ปูว่ามือนี้นะครับเด้อเติมน้ำมัน 10 บาท
บาทก็
ครับผม อันนี้ให้ค่าน้ำมันนั่งทุ่งผาด้วยครับเด้อครับสำหรับตัวเลขของวันที่16ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ16 สิงหาคมนี้ครับเป็น และหวยรัฐบาลครับผมกะ19กับความสูงขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ครับความสูงขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณปู่ถามว่า ยิ้มให้ผู้ใดวัดยิ้มก็เลยบอกให้ปู่แล้ววัดค่อยสิแม่น ครับปู่ก็เลยคืบเบิง ครับปู่คืบเบิงได้5 คืบ ครับพี่น้อง5 คืบ9 เส้นพะสันว่าFC ตีความเบาความหมายของปู่ดีๆนะครับเด้อ5 คืบกับ9 เส้นครับกับเป็น59เนาะครับเนาะครับ59แล้วก็ ปู่ก็มาบอกอีก3ตัวตรงๆได้แตงโม590
มีจุดค่ะปูใส่จุด
ครับ 590นะครับเด้อครับก็เป็น ที่ปู่คืบครับสำหรับมื้อนี้ ก็มี90 590 59และก็19ครับ FC กับพิจารณาดีๆฟังคลิปฟังหยังปู่ดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลฟังคำเว้าปู่แล้วก็มาเปรียบเทียบใส่กับตัวเลขที่แอดเอาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุก ผู้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนะครับเนาะแล้วก็ ไปเปรียบเทียบกับตัวเลขของปู่ว่า ตัวเลขตัวนี้กับความเว้าของปู่ครับเป็นแต่ตรงกันบ่เป็นแต่มีรางวัลบ่ครับกับพิจารณาดีๆครับกับคำบอกคำจาของปู่เนาะครับเนาะครับก็ขอให้ FC ครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอสุขๆมั่นๆเด้อครับเด้อครับคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาครับก็อย่าลืมนะครับเด้อวันที่15ครับวันที่15ครับสาธุสาธุครับวันที่15ครับกะให้ ครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องครับที่ FC ทันทีส่งปัจจัยมาครับที่มาบ่ได้มาร่วมบุญร่วมงานกับแม่ครู่ที่แม่ครู่เพิ่นจะเฮ็ดต้นผาป่าครับไปวัดป่าปูเททองเนาะครับเนาะไปวัดป่า วัดปูเททองครับวันที่15 FC ทันทีส่งปัจจัยมาแล้วบ่ได้มาร่วมบุญร่วมหยังครับก็ตั้งจิตภาวนาอยู่ทางบ้านว่า FC ทำการทำงานอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะก็ตั้งจิตภาวนาครับอยู่ทางบ้านนะครับเด้อครับขอโชคขอหมานขอโชคขอลาภจากปู่ชีพขาวปู่ตาเฮาครับก็อย่าลืมครับจุดธูปเก้าดอกก็ได้ครับตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึงปู่ชีพขาวปู่ตาครับขอโชคขอพรให้เพิ่นวันที่16สิงหาคมนะครับขอโชคนำปู่ครับขอให้ลูกมีโชคมีหมานพ่อได้เฮ็ดได้สร้างพ่อร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับแม่ครู่หอมหวนขอบารมีปู่ชีพขาวปู่ตาเว้าไปด้วยครับเด้ออันใดที่เจ้าของเฮ็ดเจ้าของสร้างมาที่ร่วมสร้างมาเฮาก็เว้าไปบอกปู่ไปขอปู่ไปครับ ครับผมก็อยู่กับคำปากคำเว้าของเฮาครับก็ FC ครับก็ขอปู่นำแน่ครับก็เว้าอยู่กับคำปากคำเว้าของเจ้าของครับผมก็ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาแหละครับ ที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับแม่ครูมาลูกหลานขอเพิ่งบุญบารมีปู่ต่อชีวิตหรือว่า ให้โชคประทานโชคให้ลูกให้หลานครับ พ่อลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างได้ใช้ได้สอยก็เว้าไปครับพี่น้อง คันเหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้ลูกหลานสิแบ่งกินแบ่งทานก็ว่าไปเด้อครับเด้อครับก็ขอให้ FC ทุกๆท่านครับได้ เบิ่งคลิปแอดยิ้มแล้วก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาครับวันที่15ครับก็มีโรงทานนะครับเนาะก็มีโรงทานหลายอย่างครับบ่ว่าจะเป็นโรงทานน้ำหรือว่าโรงทานข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าโรงทานปลาทูนะครับเนาะ FC บ้านใกล้เรือนเคียงครับวันที่15จะไปร่วมงานกับแม่ครูครับร่วมแห่ต้นผ้าป่าครับก็ขอเรียนเชิญที่วัดป่าบ้านมืดหรือวัดปู่เททองครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนานะครับเด้อสำหรับ FC ท่านที่เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ครับก็เดินทางมาด้วยความปลอดภัยคอยไปคอยมานะครับเนาะก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลใน FC ทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนานะครับเด้อสำหรับการถ่ายทอดสดหรือว่าทำคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่าน ครับนอนหลับฝันดีแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ